ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์และทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One เขตปทุมวัน วันนี้เวลา 18:45 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์ในการพัฒนาเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจห่างไกลจากพิษภัยยาเสพติดตามแนวพระดำริเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจเป็นการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของนักเรียนให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจในตนเองพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีมีการทำงานเป็นทีมมีการคิดอย่างมีระบบการมีจิตสาธารณะต่อชุมชนและส่วนรวมโดยชมรม To Be Number One ได้จัดกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมเสียงตามสายให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและร่วมจัดกิจกรรมในวันงดสูบบุหรี่โลกและวันต่อต้านยาเสพติดโลก สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีการจัดกิจกรรมตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ เปิดให้บริการคำปรึกษาเพื่อนช่วยเพื่อนทุกวันและจัดกิจกรรมสร้างสุขซึ่งได้รับความสนใจจากสมาชิก To Be Number One คือการออกแบบชิ้นงานประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์เช่นการทำอาหารและขนมการทำผ้าบาติกศิลปะจากงานไม้ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการ To Be Number One ของเขตปทุมวันซึ่งได้ดำเนินโครงการ To Be Number One ในพื้นที่ในสถานศึกษาและยังสนับสนุนการดำเนินงานชมรม To Be Number One ในชุมชนปัจจุบันมีชมรมในชุมชนที่ดำเนินงานต่อเนื่อง 17 ชุมชนในจำนวนนี้มีชมรมที่มีผลงานดีเด่นระดับพื้นที่ได้แก่ชุมชนจรัสเมืองชุมชนชาวชูชีพชุมชนริมคลองนางหงส์ทั้งนี้กรุงเทพมหานครกำหนดเป็นนโยบายให้ทุกหน่วยงานขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ To Be Number One อย่างจริงจังและได้กำหนดแผนการขยายการดำเนินงานไปยังศูนย์เยาวชนในปี 2559 ตั้งเป้าหมายนำร่องทั้งหมด 6 แห่ง โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร 10 ซึ่งเคยติดยาเสพติดแต่ปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกยาเสพติดพร้อมกับตัวแทนผู้ปกครองและครอบครัวเฝ้าในการนี้ได้พระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกยาเสพติด จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่ถวายเงินสมทบมูลนิธิ To Be Number One และพระราชทานนิตยสาร To Be Number One แก่ผู้สนใจสมัครเป็นสมาชิกแบบถาวรเพื่อการติดตามข่าวสารโครงการ To Be Number One ทั้งยังมีพระปฏิสันถานกับสมาชิก To Be Number One เขตปทุมวันที่ไปเฝ้าโดยพระราชทานคำแนะนำเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการประพฤติตนเป็นเยาวชนที่ดี